อาถรรพ์อาถรรพ์
รู้ว่ายิงจุดโทษแพ้เขาทำไมไม่ให้ชนะทุกปี
เขาหน้านะต้อมมึงล้างอาถรรพ์อะมึงล่อเบียร์มาสักถัง หัวหมูหัว ไก่ตัว เอามาไหว้ไง
เริ่มเกม
รอบแปดนี่ไม่เคยเห็นมันชนะเลยแต่เป็นจุดโทษ
ครึ่งหลังครับรอบ8ทีม คู่ที่2
มันทำกันไม่ได้ไงมันอ่อน
เปิดกลับมาโอ้โห โอ้บอลจีจาพอกันนะครับตอนนี้ ช่วงต้นเกม บางระกำไม่ผ่านกองหลัง วุฒิชัยมุกดาอ่อน วุฒิชัยมุกดาอ่อน วุฒิชัยปาด เตะ อยู่ในโชดสุกเมืองออกไปครับ ฝั่งโน้นก็เข้มข้นมาเรื่อยๆรอบ8วุฒิชัยมุกดาอ่อน
เพื่อนนะ เพื่อนปาก เจ็บปากก่อน นะเพื่อนปาก
โอ้โห ทีนี้ บาลกรรมโต้กลับยิงข้ามคานครับแม่ลูกนี้ วีรชนสุข เมือง ความเข้มข้น เพิ่มขึ้นทุก ขณะ ที่รอบลึกๆรอบ8ทีมคู่ที่2ฝั่งโน้นคงจะเป็นรอบ8ทีมกัน มองไม่โดนเลยตรงนี้
ชนะจุดโทษตลอดยันแชมป์มา ตั้งแต่รอบแรกยันรอบชิงอะชนะจุดโทษตลอดแหละ
โอ้โห หนีจ่ายโอ้โหแม่สับขาจ่าย มาติดบล็อกครับ11บริษัท ทำไมบัก แต่มุมของฝั่งทีมออกข้างก็ มีผู้เล่นของทั้งฝั่งทีมบางระกำลงไปนอนเจ็บอยู่
เป็นโปรเลยเนาะ เย้ยิงเข้าสองลูกเป็นโปรเลยเราต้องดูการแบบอะไร ของมันด้วยแหม
อัครพล อัครพล
ยิงเข้ามั้ง
มาเรื่อง ผมรอ กาแล็กซี่โฟนอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ไอ้เบิร์ดเขารอกันที่โฟน
รายการนี้คงไม่ได้เห็นแล้วครับ รายการนี้คงไม่ได้เห็นแล้ว
เอาไว้รายการหน้าครับผม
วาสนาเราไม่ค่อยเจอกันเลยนะ
รอบลึกๆไม่ค่อยถึงสักที
แม่เมื่อคืนโชว์ฟอร์มเทพไปนะ
โอ้แย่เมื่อคืนนะ เล่นไม่ออกเลยวันเนี้ย ล้าจัด
ไปขวามือประตู ไกล
รอบ8ทีมครับสนามนี้ฝั่งโน้นก็รอบ8ทีมเหมือนกัน
แล้วกว่ามันจะเซตนี่
โอ้โห คู่ที่2
จะมืดดูแล้วเนี่ย
โอ้โหโอกาสมาหยุดนิดนึงโอ้โหไปได้ครับลูกนี้ บุญเลิศอิ่มใจ เด็กวิรศักดิ์ตะเวนบัตร โดดตัดเร็วมาก โอ้โหวิรโชติสุขเมือง ผมฝั่งโน้นก็ยิงลูกโทษกันบ่อยๆยกมาตรงนี้วุฒิชัย สารกรรมจ่ายย้อนกลับมา ผู้พันเสือกอม บุญเลิศเปิด เอานี้จังหวะบอลเป็นของโอจ่ายด้านหลังแม่ตรงนี้ ยังขาดกันเกินในช่วง สุดท้ายเหมือนกัน
เนี่ยถ้ายิงเข้าก็ชนะแล้วเนี่ย
จะมีไหมเนี่ยที่ยิงลูกโทษ ไอ้ตัวเล็กต้องระวังนะ
เอาไก่ก็มีนะตั้มเดี๋ยวรอรถอยู่พี่ใหญ่มึงเอารถไป นั่นที่คนขาอยู่
บอลทุ่มของบางระกำครับ
ต่อเนี่ยมันตามมาตั้งแต่
กูพันเสือกอม กูพันทุ่มสั้นมา เปิดออกไปทางขวามาไม่รู้กันบอลออกไปครับ ผมวินัยสิงหาสั้นยิงไกลโหนี่ โดนกองหลังของทางฝั่งนี้ครับ นิพัฒน์ อาพิรม สาพิรม เอาแล้ว ข้างสนามความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วครับ <laughs>
เฮ้ยจ่ายน้องด้วยมึงอะ จ่ายน้องด้วย
เฮ้ยเล่นเป็นเล่นเว้ยเฮ้ยเล่นเป็นเล่น
อ้าว
ยิงออก
ลูกนี้ชนะเข้าใช่ไหม
บ้าเขาเช็คประตูมันขยื่น
ทีมนี้เปิดออกไปไหม บางระกำทุบโต้กลับมา เปิดโอ้โหเนี่ยผู้สาตูรับไว้ได้ครับนี้สัญญาสุคำ สัญญาสุคำออกซ้ายไป ทางขวา ไม่ได้ สิบเอก วิศักดิ์เวบัตรออกไปที่ผมยิงไกลข้ามคานครับแม่ตรงนี้ ทาง วรวิทย์ แสงลิน อย่าง0-0นี่ครับฝั่งนี้จะมีการยิงจุดโทษหรือไม่
ได้
ไอ้นุ้ยมันเตะยังไง
เตะไปแล้วยิงชนขา
เปิดไกลมากุมพันเสือกอบ เอาละสวัสดี ครับและผู้ตัดสินสามารถทองดอนง้าวเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน รอบ8ทีมคู่ที่2สนามนี้ผลปรากฏว่าเสมอกันไปที่0-0 สีม่วงคนรักบอลสีกรมท่าบางระกำต้องหาผู้ชนะในการยิงจุดโทษอีกเหมือนเดิมครับ หน้าหนาวมืดเร็วครับ แต่ในนี้รองหมองก็เตรียมไฟมา เผื่อไว้แล้ว ในเหตุที่ฉุกเฉิน
19 บาทไอ้เบอร์9ยิงชนเสาอะลูกเนี้ย
เซฟได้
เสามันมีเหลี่ยมอะ
มันว่าเข้าเฮ้ยมันว่าเข้าเฮ้ย
ไหนไง
เข้ามันชน
เฮ้ยว่าเสานอกกันนะ ไหนเหรอ
เป็นลูกไฟอะเนาะยิง
มีแล้วเนี่ย มีแล้วเนี่ย
อะไรนะ มาเสียเทป เข้า เสียเทป อ่ะโอ้ป๊อตนี่หว่า ร้อยก็ได้มา
อีกคู่นี้ก็ยิง
จุดโทษครับรอบ8ทีม
ว่าแล้วว่า เขาให้โอกาสทำสามรอบอะมันยิงจะเข้าอ่ะ ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู
คนที่1หมายเลข17 สิบเอกวีรศักดิ์ทเวงบัตร คนรักบอล
เดี๋ยวกันนุ้ยที่นู่นเลย
สองครั้งอะที่มันควรจะได้ชนะ เนาะ มันได้เปรียบสองครั้งอะเหมือนที่ได้เปรียบห้าครั้งเมื่อคืนเลยอะ ตากูเดินไปอย่างมากเลยเหี้ยตาลายเลยกูดูแล้ว
กูต้องมาเปรียบมันได้เปรียบเนี่ยไอ้เหี้ย เสีย
คนที่หนึ่งเข้าครับทางฝั่งทีมคนรักบอลหมายเลข17สิบเอก วีรศักดิ์ทเวงบัตรมาที่หมายเลข15ของบางระกำ
เข้า40
ฮะ ตอนเนี้ย
ทางงานเอาไว้จุดสองจุดสอง
ทีนี้เข้ารอบรอง
ได้ จุดสองเราไม่เล่นกัน
เดี๋ยวกี่บาทเมื่อกี้
ฮะหนึ่ง
ชนะไปเจอก็ซอยตัน
นี่รอบแปดหรือรอบรองเนี่ย
อันนี้รอบแปด
รอบแปด
รอบแปดรอบแปดรอบแปดคู่ท้ายละ
เข้า
เข้ารอบรองแล้วนะ
มันจะเอาถึงเหรอไอ้
กระติกล่างนี่แล้ว
ไอ้ไอ้ติดล่างนะไอ้ ไอ้
ปล่อยเลยปล่อย
มือ
ปล่อยเลยเออ
เนี่ยอันเนี้ย น้อยเนี่ย
ทันไหมเนี่ย ทัน นะทันครับทันอยู่แล้วมันต่อข้างหลังเดี๋ยวรอบรองเตะสองหลังคู่เลย ชิงไปสนามเดียวพอชิงเดี๋ยว
ในเกมถูกปล่อย
คนที่สองของคนรักบอลหมายเลข29พงวินัย ไม่พลาด ต่อไปคนที่สองบางระกำหมายเลข4ธีรโชติสุขเมือง
คนมัน
ไปสนามไฟมือใช่ไหม เจอคนนี้
เรามันเข้ารอบ
จับฉลาก
โอ้โหยิงเข้าสุกบอลยิงไปชนเสาครับ ต่อไปก็คนรักบอลคนที่3หมายเลข13
ไอ้บวยบอลเหรอ
วุฒิชัยมุกดาอ่อน
นึกไงตัดนะครับ
เรียบร้อยครับคนรักบอลได้เข้ารอบ ขอบคุณทีมบางระกำนะครับที่ส่งทีมมาร่วมทำการแข่งขันนะครับ แพ้ชนะเรื่องของเกมการแข่งขันกีฬาครับ
แล้วโทษมาลูกนั้นเลยเนี่ย แล้วเราทำไมไม่ชนะจุดโทษ เราทำไมแพ้จุดโทษลูกนั้น เคาะไม่ได้อะ ทำดีๆที่มันหกเต็มแล้วนะทำไมทำเล่นนะ
ต้องบอกทำไมที่ของอย่างนั้นต้องรู้
โอ้ย
แล้วลูกไงตัด